กูยังไม่ตื่น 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 โอ๊ย กูไปนอนก่อน
เหนื่อย มึงไม่ต้องเอากูเข้าไปไอ้เหี้ยออกไป
อยากกินไอ้สปาเกตตี้ให้มันเป็นออริจิโอโออีกอะ
แกะไม่มีแกะ
หมด
เอ้ยไม่ใช่เกลือ
เดี๋ยวไปกินมันอื่นพาไปกิน
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยคุณอยู่ยังไงล่ะ
คือไม่ใช่ปะ
นี่เราไม่ซอสมะเขือเทศ
มากที่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
พี่เตคือพี่ที่ตลกและก็น่ารักมากเวลาพี่เตอยู่ใกล้ๆผมอยากที่จะแกล้งพี่ตลอดรู้สึกประทับใจพี่มากๆขนาดเขียนอยู่ยังอยากแกล้งเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
มีด้วยวะใครวะมึงสองคนนะใครยกมือมา ยกมือมา
พี่พี่จะสามเอ็ดหรอ
เปิดนะให้เสียงดังจะได้ไม่ยินเสียงโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสิบปีเดี๋ยวอีกสิบปีผมก็จะสามเอ็ดเหมือนกัน อีกอีกแค่สิบปีเท่านั้น ใช่ สมัยพี่อยู่ป ห้าป
อยู่ให้ได้ถึงสามสิบ
โอ้ย
ก็เราพูดใช่
สมัยผมตอนสมัยตอนพี่อยู่ป ห้า พี่จำได้ไหมพี่ทำอะไรไปบ้าง ตอนนั้นป ห้า
ปห้าเหรอ โอ้ดูสารคดีดูเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
แต่เรายังไม่เกิด
โอ้ยอึ อย่าไปอึกูเก่งรู้อึมันดูแก่
มาสองคนรวมกันก็หกสิบ
อุ้ยเออว่ะ
เซียเซีย 안녕하세요 こんにちは Selamat malam
เออ
Guten
Mabuhay
Mabuhay Guten Tag Guten Morgen
ไปไล่ภาษาบอกบอกรักทุกคนเลยทั่วโลก
Bonjour Comment allez-vous
อ่ะฮะ Ti amo ti amo ti amo
Ti amo
Sit down
Sit เอ้ย